จะสาววันนี้ก็คืออยากจะมารีวิวลิปสติกจากใน TikTok ก็คือเพิ่งได้ มันราคาไม่ถึงแท่งละสี่สิบบาทนะทุกคน แล้วรีวิวก็คือเวอร์ฉ่ำ glow สวย ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็นี่ได้มาสามสีนะคะ เดี๋ยวแกะแพ็กเกจให้ดูก่อน เผื่อจะเป็นอะไรที่แบบว่าคุ้นหูคุ้นตา เห็นแล้วก็อ๋อ อันนี้นี่เองดาดา น้องก็คือหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ คือใจอ่ะก็อยากกดมาให้หมดทุกสีแหละ แต่ก็แบบเราเราไว้ใจมันได้เบอร์นั้นเลยเหรอ ถ้ามันบ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ก็เลยเอามาแค่สามก้อน เดี๋ยวมา swatch กัน แอบไป swatch มาศูนย์หนึ่งศูนย์สองอ่ะ ได้นะ แล้วกลิ่นก็คือหอมๆแบบผลไม้ผลใจนะคะ อันนี้เบอร์ศูนย์สาม ก็คือน้องจะเป็นแบบ gloss gloss ใสๆหอมอะ กลิ่นผลไม้เหมือนกันทุกอันเลย หัวแปรงเขาก็คือ เป็นแบบเล็กๆอย่างนี้ ก็ดูน่าจะซอกซอนเข้าปากได้ดีอยู่มั้ง ไปลองทากัน เนมก็ขอเลือกทาเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ เขาไม่มีชื่อสีบอกอะแต่แบบ สีมันออกชมพูอมส้ม น่าจะทาแล้วดูแบบว่าหน้าเด็กอะไรเงี้ย เริ่มเลยจ้า อืม อืม โคเรียอยู่นะเธอ ขอร้อง มันแอบแบบ มันสดอะเออสีมันสดมากอะคือเท่าที่ดูคนอื่นรีวิวมาเขาบอกว่าให้ทิ้งไว้ประมาณครึ่งนาทีมั้ง เสร็จปุ๊บก็คือมันจะติดปากเรา แล้วมันก็จะไม่แบบไม่เลอะแมสคือติดทนว่าซัน อ่ะเดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาลองแบบความติดทนให้ดู สิ่งแรกที่เราจะทดลองก็คือการดื่มน้ำ ดูว่าสีลิปอะมันจะติดแบบ ขอบขวดหรือเปล่า ฉ่ำๆยังไง แม่ อีกที อืม เธอมันยังวาวอยู่อ่ะ ไม่ติดเลย ไม่ติดฝาขวดเลยจ้ะ เกินไปปะขออีกอย่างหนึ่งได้ปะเอาเป็นแมสละกันน่าจ้ะ มันจะไปอยู่ทนขนาดนั้นเลยเหรอ ปิดแมสทั้งวันก็คือจะไม่หลุดให้เลยเหรอ อ่ะ ใช้ชีวิตนะคะข้างนอก อาจจะอุ้ย เผื่อหัวเราะเอามือปิดปาก ลืมว่าใส่แมสอยู่เอามือแบบ <laughs> ลุ้นแล้วเนี่ย เธอ เกินไป เกินไป ไปตามจ้ะ